สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวแอ้ดอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 25 เมษายนนะครับผม มื้อนี้บ่าวแอ้ดก็สิมาย้ายต่อนะครับผม พอดีต่ออยู่ที่ทำงานนะครับผม ของคนรู้จักกันนี่แหละครับผม ของเถ้าแก่เก่านะครับผม มื้อนี้ก็มีน้ำมันเบนซินนะครับผม กับสำลีนะครับผม เพื่ออุดนะครับผม นี่ครับ เตรียมไว้ เตรียมไว้แล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งมาต่อกันครับผม นี่นะครับผม มาครับ เดี๋ยวบ่าวแอ้ดจัดการอุดแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ อยู่กับฝาถังน้ำมันนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง รังสวยๆครับผม รังกับที่ประมาณตะกร้อเนี่ยครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวรอเสียงเงียบ บ่าวแอ้ดกะสิทำการย้ายเลยนะครับผม เริ่มจะเงียบแล้วครับพี่น้อง ย้ายง่ายครับผมรังนี่ เดี๋ยวเอาไปเทิงฝาถังนะครับ เรียกต่อฝาถังนะครับผม นี่นะครับ เป็นฝาถัง ฝาถังรถนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวบ่าวแอ้ดย้ายนะครับผม เรียบร้อย เริ่มเงียบแล้วครับผม เป็นตาฮักกันนะพี่น้อง นี่ มาแล้ว นี่ครับผม มีระบบโยกได้บ่พี่น้อง นี่ยางเท่ครับผม นี่นะครับผม นี่ครับผม ไปครับผม เดี๋ยวบ่าวแอ้ดสิหาบ่อนย้าย เตรียมไว้เบิดแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะย้ายไปห้อยไว้อยู่ข้างที่ทำงานบ่าวแอ้ดนะครับผม ไปครับผม นะครับผม เดี๋ยวมัดไปนี่ครับผม โอเค ครับผม เสร็จสิ้นภารกิจครับผม เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับผม น่าจะฟื้นแล้วครับผม โอ้ ออกมาแล้วครับพี่น้อง นะครับ แม่ออกมาแล้วครับพี่น้องเนาะ ไปครับผม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับผม เรียบร้อยครับผม ไปครับผม โอ้ พี่น้อง บ่าวแอ้ดเอาต่อมาไว้ครับผม ย่างเข้ามาได้ยินแต่เสียงครับผม มันเสียงหยังแถบรังมิ่มนะครับผม โอ้ รังบักใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวบ่าวแอ้ดถ่ายเบิ่งหัวน้ำสิเต็มบ่ครับผม ไปครับ จัดเลยครับผม สวยๆ ครับผม นี่นะครับ โอ้โห หัวน้ำครับ ดูหัวน้ำครับผม เต็มเปี้ยครับผม โอ้ บักใหญ่ครับผม หัวน้ำส่ำแขนเลยพี่น้อง อุกขนาดครับผม เอาต่อมาไว้ ได้ฮอดรังผึ้งแล้วผม กินสองก็ฮอดครับพี่น้อง มันๆ ครับผม ไปครับ